เมื่อวานไปไหนเห็นแต่งตัวจอลไหนเออก็ตําผือตําធ្វើអីក៏ប្រាយគេប្រកាសថាឲ្យទៅយืนយ៉ាងតូយืนយ៉ាងតូអីយืนយ៉ាងតូคนจนទៅคนจนអោយืนយ៉ាងស្អីទៅយืนយ៉ាងប័ណ្ណរដ្ឋទីការមិនใช่រដ្ឋទីការសวัสดิការអូសวัสดิការប័ណ្ណទីការคนจนអោเออណែក៏ទៅក៏លឺប្រាយគេប្រកាសថាឲ្យទៅយืนយ៉ាង เราเรากิจดักโตเองก็ชอยื่นน่าวในกิจปรับายายนั่งจ้ะโอ้ยไอ้นั่งน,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 นั่งไทยพยายามกิปรับเธอจะยืนยันบัทายนั่งเตาวินัางบานสตางคีวินัางพานอ้อมเด่งเริงเด่ง,ดงรามอยู่เธอคิดจะยืนยันนี่ก็ยืนนอาชอร์เอามาเรียนนั่งเลยจ้ะอ๋อเรียนนั่งให้ใคลายผ่านได้บัดทาให้ไปนั่งยืนยันอย่าง้ไปนั่งยัน อ้ออ oh, ันนี้ลอง้าให้ไปยืนยันไม่จช่ขอนั่งเรียนนั่งยันนั่งเรียนนั่งยันบ่มยืนยันเอิเงเรืองเร่งราวไม่จา่น้จะขอลายเวมันผ่านโซ่พองยืนยันแมวบัวยืนมาตตสุตรินยมเรียนกุยริงจอนเจนก็ยืนจอนยายนั่งพ่อใหญ่เข้าประกาศไม่ได้ให้นั่งยันคืออ้อยมวยยืนยัน បានខុសអីអឺមាត្រង់ព្រិញឯងជួយចេះបាបទៅລັບទៅប៉ៃទៅត្រង់យាយថាយាយត្រូវថាត្រូវអូ กี่ประกาศทอตจะยืนยันยานาทีมันมันเข้าใจเนาะเข้าใจกทมจะจันเริ่มสึมคืนมาประมวยรวยยายเต่าเมียน่ะเตราะตังพยายตังพี่ยายตังไปช่วยไอ้กีบรับเต้า้านาทีอำเภอเจยอนันไ้อยืนยันรัฐบาลกับราบเม่น่ะรับเหรอเออมื่อโทรทัดกี่ทายืนยันไม่ได้ใช่ดิเออได้เหรอได้อะ ម្សិលមិញបែរទៅណាឃើញតេងតួមិនចលណែអ៊ូកຕົមភើតើធ្វើអីកពែកគេប្រកាសថាឲ្យតើយឺនយ៉ាន់តូយឺនយ៉ាន់តូអីយឺនយ៉ាន់តូខົນជន់តើខົນជន់អោយឺនយ៉ាន់ស្អីតើយឺនយ៉ាន់ប័ណ្ណរដ្ឋទីកានមិនใช่រដ្ឋទីកានសួស្ដីកានអូសួស្ដីកានប័ណ្ណទីកានខົນជន់អោអឺណែកទៅកលឺពែកគេប្រកាសថាឲ្យតើយឺនយ៉ាន់ แล้วากิจักโตเองก็ชอยืนน่งอ่ะในกิปรับชยายนั่งโอ้ยอ้น,นางนั่งทยใกิ่ปรับเยตัวยืนยันบ่ทายน,นั่งเตาวินังบานสตางกี้วินังผานอ้อมเด้งๆๆๆเรืองเด้งรามอยู่เทยิดตัวยืนยันนี่ก็ยืนนัวชอร์นัวมาเรียนนังเลยจ้ะออนเรียนนั่งให้ใครผ่านได้บั้าให้ไปนั่งยืนยันยเให้ไปนั่งยัน อ้อันนี้ลองจะให้ไปยืนยันไม่จ่าขอนั่งเรียนนั่งยันนั่งเรียนนั่งยันบ่มยืนยันเอเด้งเรืองเร่งราวไม่จ่าต้จะขอกลายเวมันผ่านโซพองจะยืนยันแมวบนเยินมาตตสุตริงยมเรียนกุยริงตอนแกนก็ยืนตอนแก่ยายนั่งพ่อใหญ่เข้าประกาศไม่ได้ให้นั่งยันคือออยมวยยืนยัน มันบ้านขออะไรเออแม่ตรองปริ้งอ้ายซอยจ้ะบ่าวหลับหลับไปนูตรองยายถ้ายายตร้าวท่าต้าวนี่ประกาศให้เอาตัวยืนยันอย่างนาทีมันมันเข้าใจเนาเข้าใจคือถ้าเต็มจัก1,600ยายต้าวเหมือนอ่ะต้าวอูย ตังขยายตังขยัยตังไปช่วยไอ้กี่ปรับอัต้เจ้านาทีอำเภอกี่ตีออยืนยันรัฐบาลก็ปรับไม่ละปรับบเ่าเออมือโทรทัศน์กี่สายยืนยันไหมนะก็ใช่ดิเออได้เหรอได้อะ